สวัสดีครับ ตอนนี้ เรา มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในแถวแถวบ้านปูกูตำบลแม่อุคออำเภอ ขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับ ซึ่งอยู่ในหุบเขานะครับ นอกจากคนในพื้นที่แล้วคนที่อื่นก็ ไม่รู้นะครับ ไม่รู้จักนะครับ แต่ที่นี่ที่จริงบรรยากาศดีมากนะครับ อยู่ในหุบเขาเงียบสงบ เขาจะทำเป็นที่ ท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ ตรงจุดนี้เขา แต่ ยัง ไม่ ไม่พัฒนาต่อไปนะครับ น่าจะหยุดโครงการไป นี่บรรยากาศดีอยู่นะครับ ตอนที่เรามาช่วงนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับ น้ำปีนี้ ขึ้นเต็มอ่างนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้ามานะครับ ก็ห่างจากหมู่บ้านประมาณสัก สาม สามถึงสี่กิโลนะครับ เข้ามาในหุบเขา ที่จริงถ้ามาช่วงเช้าบรรยากาศน่าจะดีมากนะครับ แต่เรามาตอน ใกล้จะเที่ยงนะครับ ก็เลยแดดร้อนหน่อย เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าอ่างเก็บน้ำตรงนี้ ชื่อว่าอะไร และนี่ก็คือชื่อของอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขาวพร้อมระบบส่งน้ำนะครับ โครงการชลประทานขนาดเล็กนะครับ บ้านใหม่พัฒนาบ้านปกกู ถ้ามาช่วงเช้าแล้วก็ช่วง ตอนเย็นบรรยากาศน่าจะดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาช่วงกลางวันนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูที่อ่างเก็บน้ำใกล้ๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็มาอยู่ริมอ่าง เก็บน้ำใกล้ๆนะครับ ลมพัดมากระทบน้ำผ่านร่างเราก็เย็นๆนะครับ มาอยู่ตรงนี้ เป็นบรรยากาศดีมากนะครับ ไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียว ตอนที่เรามาเงียบสงบ ไม่เราคนเดียวเท่านั้นที่ยึดอ่างนี้ คืออ่างเก็บน้ำห้วยทรายขาวบ้านใหม่พัฒนา ตำบลแม่คออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ